วันนี้ครูนกเล็กจะมาวัดความรู้เกี่ยวกับภาษาไทยที่เป็นภาษาถิ่นทั้ง 4 ภาคของนักเรียนกันค่ะ เอาคำง่ายๆใกล้ๆตัวของนักเรียนเลยนะคะคำว่า อร่อยค่ะ เริ่มที่ภาคเหนือ
ล้ำขนาด
ภาคใต้
รอยจังหู
ภาคอีสาน
แซ่บอีหลีจ้า
ภาคกลาง
อร่อย
ถูกต้องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะอร่อยอร่อย ก็ต้องนี่เลย นมโฟร์โมสต์ รับรสอะไรดีคะ
เฮ้ได้ด้วยเหรอคะครู
ได้สิจ๊ะ
งั้นหนูเอาเป็นรสช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ
งั้นคุณครูขอเป็นรสสตรอเบอรี่
นมโฟโมนี่มันอร่อยล้ำแซ่บอร่อยจริงๆนะคะ
จริงค่ะลอย ล้ำ แซ่บคัก อร่อยที่หนึ่งในใจก็นมโฟร์โมสต์นี่แหละค่ะ ทั้งรสช็อกโกแลต และรสสตรอเบอรี่
แถมมีประโยชน์เต็มๆด้วย